โอ้ภาพสวยนะ แต่ก่อนแฟนก็นั่งเรือแบบนี้
อ่า
คลาสสิกตั้งแต่นั่งเรือมา3 รอบอ่ะยังไม่หลับ <laughs> ต้องเจอรอบสี่
ก็เนี่ย ถ้ามาถ้าตรงนั้นถ้ามาอย่างเงี้ยขาเข้าก็เข้าตรงนี้ได้
ครับ
ส่วนมากจะเข้าโป๊ะนู้นมากกว่า
ครับ
โป๊ะนี้ ก็มีเหมือนกันมีเข้า เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยพวกเห็นป่ะพวกเรือด่วนเห็นป่ะ
ครับครับเนี่ย
พวกเรือด่วนเนี่ยพวกนี้ก็จะมีพวกโรงเรียนอื่นอ่ะ อย่างชื่ออย่างเงี้ย
อืม ครับ
ยื่นบูไอ้กนกเขาก็มีใช้เส้นทางเรืออะไรไง
ใช้เหมือนกัน
ใช่
กระหนกมานี่แล้วก็นิดเดียว
ใช่ มีกระดกเรือมี
กระดกเรือใช่ไหม
ใช่กระดก สายเรือเขาสายเรือเรือด่วน
ครับ เดี๋ยวนี้มันก็เป็นโรงแรมนะพี่เนาะเปลี่ยนเป็นโรงแรมเปลี่ยนอะไรกันหมดแล้วล่ะบรรยากาศ
อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นดีเลยแหละ
อืม ว่า ขายกลางคืนอ่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ ใช่ใช่
เชิญครับเชิญครับขอบคุณมากนะครับ
โหน่งอ่ะ
แปง
ก็ได้ติดต่อนะ
อยากให้พี่แปงขี่คอกูตรงนี้หน่อยวะได้ไหม พี่แปง
เออก๊อฟมัน
เอาด้วยเหรอวะ
ไม่ได้อยู่แถวนั้นแล้วอ่ะ
อยากได้ตรงป้ายตรง
มันย้ายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้
ป้ายตรงไหนได้วะ
นี่ไง
นี่อ่ะ พระอาทิตย์ ให้พี่แปงขี่คอหน่อยวะตรงนี้ได้ป่ะพี่ พี่แปงขึ้นนี่ก่อนเลยไม่หล่นหรอครับ
มันจะหล่นเลย
นิดเดียวนิดเดียวพี่
อ๋อชันเขาขึ้นไม่ไหว
มันไม่ไหวเพราะ
นี่ไง
เนี่ย ถ่ายอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
อ่ะ
ได้ไหม
เดี๋ยวผม
ไหวอยู่ไหวอยู่เดี๋ยว
โอ้โห ตารางอัดไปป่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
โอเค
มันโยก
โอเคโอเคขอบคุณครับพี่
เดี๋ยว อ่ะ
แต่พอพี่แปงนั่งบนเหล็กได้เว้ย
อ่ะ
โอเคเรียบร้อย